บันทึกเก็บไว้ลงไว้ใน YouTube เป็นความทรงจำเนาะพี่น้อง สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่บ่องสู่บอนสู่คู่สู่คนครับผมพบพ่อผมสอสวัสดิ์เมืองสกลคนกุสุมานครับพี่น้อง เมื่อนี้พาพี่พี่น้องมากินตำบักถั่วครับพี่น้องตำบักถั่วฝักยาวแล้วก็ได้ย่างหมูอันนี้ย่างเองครับย่างหมูแล้วก็แคบหมูครับพี่น้องบักแตงผักครับพี่น้องกับข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องข้าวเหนียวเต็มติ๊บพี่ มามาพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับน้องก่อนอื่นก็ได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมสอสวัสดิ์เมืองสกลคนกุสุมานเด้อพี่น้องเด้อเอาครับมาครับแตงโพงบะเข้าโซยนำกันพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆเฮานี่แหละ คำใหญ่ๆพี่น้องคำตาสวด อืม อาหารบ้านเฮาพี่น้อง อืม ต้องตำบักถั่ว อืม อืม พากันได้หยังกินเนาะ พี่น้องเนาะ อืม แต่งปลาคุ้มปลาเข้ามากินกันครับ อืม อาหารมื้อนี้อาหารแบบไทยบ้านพี่น้อง ตำบักถั่ว อืม มื้อนี้ตำเองครับพี่น้อง ตำถั่ว เสียดายบ่ได้ตำให้พี่ให้น้องเบิ่งนำ อืม แคบหมูกรอบคักขนาด อืม โอ้ หิวข้าว บ่ได้เว้าปานใดมื้อนี้ อืม อืม ตำเองตำเองคือเราอยากใส่หยังก็ได้พี่น้องบ่ต้องยาก เพิ่มนั่นเพิ่มนี่เข้าไป ตามใจฉันเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม อยู่นี่บ่หนาวปานใดพี่น้อง จะอยู่บ้านจักก็หนาวไปยัง อากาศอยู่นี่พออยู่ บ่ถือว่าร้อนก็แล้วบ่ถือว่าหนาว อืม แซ่บ มี เอฟ ซี ทางบ้านพี่น้องแชทมาในอันเพจ เอฟ ซี ทางเพจ Facebook นะพี่น้องเนาะขอมาว่า อยากเห็นผม กินตำมะฮุ่งสักห้าสิบเม็ดนี่พี่น้องพริกพริกห้าสิบเม็ดเพิ่นว่ารอชมอยู่เด้อเพิ่นว่า เดี๋ยวผมมีโอกาสผมจะจัดให้เด้อพี่น้องเด้อ ตามคำขอ อืม โอ้ หมูกัน เสื้อเนื้อหมูมาย่างครับพี่น้อง ย่างใส่เตาไฟฟ้า อืมโทษภัยพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัย อืม อาหารไทยบ้านเราพี่น้องแซ่บๆ พื้นเมืองเขาเนี่ยเนี่ย ตำบักถั่ว อืม กินเอาครับหมูนี่แหละกรอบกรุบๆเลย อืม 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 เบิ่งแย่งกันไปพี่น้อง เป็นเป็นการถ่ายทอดนะครับ การถ่ายทอดวิถีชีวิตการดำรงชีวิตนะพี่น้องเนาะ หาแนวอยู่แนวกิน เฮ็ดเล่ๆหรอกมานั่งถ่ายนะพี่น้องเนาะ นั่งกินเบิ่งเจ้าของกิน บันทึกเก็บไว้ลงไว้ใน YouTube เป็นความทรงจำเนี่ยพี่น้อง เอาไว้ให้เบิ่ง อืม แซ่บบ่แซ่บนี่ให้เบิ่งจากการกินพี่น้องหมดตลอดเลยอืม อืม อืม มันอยู่แนวกินเนาะพี่น้องเนาะ อืม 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 หมดพี่น้อง เก่งตับเอาละ เอาตำบักถั่วมาฝากพี่ฝากน้องมานี่พี่น้อง เราอยู่ในกินบ้านเฮานะพี่น้องเนาะอย่าลืมรักษาสุขภาพกันเด้อพี่น้องเด้อ อันเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมสอสวัสดิ์มนต์สกลคนกุศมานเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ผมขอลาพี่และน้องเพียงที่นี่นะครับเนาะมื้อนี้ขอตัวสวัสดีครับผม